กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับไฟเยอร์นักกดโดนหนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับเกมสาวถ้ำนะครับอ่าวันนี้ทุนเบาๆนะ999กันนะฮะมาเริ่มเบ็ดกันที่30แล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคไปครับผมก็คิดมีทํามาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมอ่ามาถึงก็มีไวไ้เลยเอา้าตัวใหญ่มาแตกเลยคุณผู้ชม โอ้โหมาถึงก็มีวายใหญ่แตกเลยนะฮะตัวใหญ่สีทองแม่แปดร้อยสิบเ็ดตั้งแต่เริ่มเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมรางวัลก้อนโตันเลยทีเดียวเอาเลขติดมายังไงเอ่ยตัวเคไหลามาเต็มเต็มกระดานแบบนี้ยังไงต่อเอาตัวเจไหมไหลอีกไหกมโอเคอ่าเพื่อความสนุกนะครับ เปิดเทอร์โบนะฮะอ่ามาไหลเคมาอีกโอเคคุณผู้ชมเอาหน้าตัวใหญ่มานะฮะตัวสีทองนะเอามาอีกแล้วหืหน้าเขียวเยอะจริงๆตัวเอไปไหลต่อโอ้โหโอ้โหไหลไหลต่อยาวๆเลยฮะคราวนี้ สีเกี่ยวกับสีน้ำเงินหน้าวายมาอีกยังไงไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้คุณผู้ชมโอ้โหได้มียเจ็ร้อยกว่าเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะแม่ไปเอาเต็มหน้ากระดาเลยคุณผู้ชมหน้าน้ำเงินมาอีกคูณสอง้วยคราวนี้ยังไง เอา้ามีตัวเคม,มาต่ออีกเออเลขสิบอีกนะครับคุณผู้ชมเอา้าตัวใหญ่เขาที่แตกใหญ่เลยคุณผู้ชมโอ้โหแตกสองพันกว่าเลยนะแม่ปีเกมไม่ต้องเข้าก็ได้แล้วนะครับเนี่ยม,มาไหนๆเราก็มีทุนเพิ่มขึ้นนะฮะเรามาลองซื้อ,อปีเกมกันหน่อยไหมคุณผู้ชม อ่ามาฟรีเกมห้าพันไปเลยในชะออ่เออมีห้าตัวเว้คุณผู้ชมไหนจะดูซิว่าจะคุ้มไหมฟรีเกมเบ็ด100ซื้อฟรีสินห้าพันนะฮะเรามาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะแน่ไหนๆมีปุ่ก็ต้องจัดไหนละครับคุณผู้ชมอ่ามาอีกหน้าเกมอ่ะ คูณแปดแล้วนะฮะตอนนี้เออ,อไหลคูณแปดแล้วคูณสิบแล้วคุณผู้ชมยังไงต่อไหนมายังไงสิอ้าวคูณสิบสองกันแล้วยังไงเอ่ยหกกีจะคุณที่นี่ห้าพันที่เติมไปโอ้โหมาหน่อยไหมเถอ,อ ไหลหน่อยไหมไหลหน่อยไหมเอาหน่อยได้ฟรีเกมต่ออีกสักตัวหนึ่งสิฮึบแม่ไม่มีและะ้ฮะโอ้โหเหมือนจะไม่คุมนะคุณผู้ชมโอ้โหไม่แตกเลยนะฮะได้มันเก่งเท่าแล้วโอโ้คุณผู้ชมฟรีเจอร์ฟรีเกมแม่ค่อนข้างแบบแย่เลยนะฮะไม่กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมได้ไงเนี่ยอุตสาห์ขึ้นมาตั้ง5000แล้วนะฮะเอาใหม่ละกันคุณผูชมนะ ยังไงเลยจะมีฟรีเกมมาให้ไหมบเบ็ดสามสิบเฮ้ามีฟรีเกมมาแบบนี้โอเคเลยแม่ก่อนหน้านี้ฟรีเกมนี้ทำเราแย่เลยนะเอา้าหน้าเกมมายังไงต่ออ่ายังไงต่อเลยเอาหน้าเกมมายีกโอเค ไหลหน่อยสิเออหูณนแปดแล้วยังไ,ไงนาม่วง 10. หูณนสิบเลือสามครั้งยังไงเลยอ่าหน้าสิบมานะพี่จอมเฮ้ยจะมีเพิ่มอีกไหมเนี่ยแม่นึกว่าจะมีเพิ่มนะเออหน้าสิบมา เขียวไหลมาเอาเขียวไหลมาหมีหน้าวายใหญ่มาด้วยยังไงต่อโอ้โหเสียดายนะฮะไม่มีนะแม่ไม่มีตัวเชื่อมนะไม่งั้นได้เยอะเลยนะเออโอเคถือว่าซีคืนมาได้อยู่นะคะโอเคเรามาเพิ่มเด็กกันหน่อยดีกว่านนะคุณผู้ชมเอา้า เพิ่มเบ็ดปุ๊บปีเกมเข้าปั๊บยังไงเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆได้ลุ้นรีเกมอ,อีกแล้วนะฮะเอาน่าติดเยอะขนาดนี้ยังไงไหลต่อเลยเอาน่าโอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้ถุงไม่มีตัวเชื่อมนะฮะแหมเสียดายมากๆเลยนะคูณแปดแล้วคุณู้ชมเอา้าต่อมาคูณสิบแล้วยังไงหน้าเกลียดเอา้าคูณสิบโอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้ แตโอ้โหคูตี่ไห่ไม่หยุดแล้วคุณผู้ชมคูสิบหกแล้วอโอ้โหไหลรัวๆเล,เลยเว้ยไป เออคุณยิ้สองแล้วไปเฮ้รแม่ไม่ลงมานะเยดายลงไม่ลงมาหน่อยโอ้ยโอเคเลยฮะคุณพีโ่โม สื่อว่า Bref, ไม่แย่นะฮะโอเคเลยครับเอ้าเดี๋ยวโอ้โหบทจะมาก็มาให้ไม่ได้ซื้อนะเนี <The> ่ยโอ้แม่บทจะเข้าก็เข้าให้เลยนะ ต่อไหลมาสิเอาไหลมาหน่อยน้ำเงินมาหน่อยสิอ่ามีน้ำเงินหน่อยไหมขอน้ำเงินหน่อยโอ้โหน้ำเงินไม่มานะครับคุณผู้ชมมาเจมาโอ้โหเสียดายน้ำเงินถ้าน้ำเงินมาแล้วคุณผู้ชมได้เย,ะยะอะเลยอาไน้เอโว้ย,ยคูณสิบแปดแล้วคุณผู้ชมเหลือตั้งเจ็ดฟังนะเอาคูณยี่สิบแล้วยังไงเอ่ยไหลต่อไหม เออนาคิวมาสี่ครั้งแหม่ไหลหน่อยได้ไหมครั้งนึงเลขสิบมาคูณยี่สี่เสียดายนะฮะถือว่าคุ้มค่าแล้วนะคุณผู้ชมเนาะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ ได้หอมต่างหอมคอกันเลยนะคุณผู้ชมโอเคถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับ c r i b e ด้วยนะครับและอย่าลืมดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม